ปกติทุกคนจบ Minecraft กันยังไงครับ อ่ะ เริ่มมาก็ต้องตัดไม้ หาของลงถ้ำไป Nether แล้วค่อยไป The End จบตามสูตรใช่ปะแต่คลิปนี้เราจะเริ่มจากจุดจบของมันกัน คือที่ The End อาจจะงงอยู่ แต่เป้าหมายของเราในคลิปนี้ คือการไปตัดไม้บนโลกให้ได้ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ในโหมด hardcore ในโลกที่เต็มไปด้วย Enderman ไม่มีอาหาร ไม่มีบล็อก ไม่มีที่ขุด ก็ง่ายแหละ เนาะ เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าครับว่า ผมจะทำได้ไหม หรือจะตุยเริ่มใหม่กันสักกี่รอบ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ และเดี๋ยววันพุธเราจะมีคลิปใหม่มาแบบโคตรเร็ว โอเคป่ะ let's go โอเค oh my god เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาถึงก็เอาเลยเหรอ เผลอมองเหรอ ชิบหาย oh my god ถามจริง ถามจริง เพิ่งเริ่ม ทำไงดีอะไม่น่าเลยอะ oh my god แต่ไม่มีเรือไม่เป็นไร เราจะฟาร์มเรื่อยๆจนกว่าเราจะกลับ แล้วก็ไปตีมังกรได้ โอ้โห แล้วมองตัว อ้าว oh my god โอเค รอบนี้ห้ามพลาด รอบนี้ห้ามพลาดมอง โอเค โอเค ผมรู้สึกว่าเราต้องเอาอันนี้ก่อน มันไอ้นี่มันกินได้เว้ยเนี่ย แต่คือมันกินแล้วมัน warp นะ แต่ว่ามัน มันน่าจะพอประทังชีวิตได้อยู่ และบอกเลยว่าทางคลิปเนี่ย เราจะเบื่อมันแน่นอน เพราะว่ามันมีแค่อย่างเดียวให้เรากินจริงๆอะ อันดับแรกเลยผมว่าเราจะต้องทำ Ender Pearl สักสักสี่ห้าอันก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้แบบใช้หนีใช้ warp อะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งการที่เราจะมี Ender Pearl คือเราต้องตี Enderman เว้ย เนี่ยคือมันจะเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยคือเราต้อง warp ข้ามเกาะ เพราะฉะนั้นนะครับ <laughs> การที่เราจะตี Enderman ได้ เราไม่สามารถสู้ตรงๆได้ใช่ปะเราก็ต้องใช้วิธีที่แบบว่า genius ขึ้นมาหน่อย โอ้ โอ้ my god ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้นะเนี่ย
One eternity later.
โอ้เผลอเลื่อนเมาส์ <laughs> ผมว่าได้แล้วว่ะ อันนี้ผมว่าได้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าทักทายคนหนึ่งก่อน มานี่แล้ว เอามา เข้ามา ซึ่งถ้าตามปกติมันจะเข้าไม่ได้ อ่า แบบนี้ แล้วเราก็ตีมันยาวๆเลยครับ ประมาณสัก เอ่อ ห้าหกอันแล้วกันนะ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนละกัน อะถ้ามันจะนานขนาดเนี้ย มึง drop ด้วยนะ ถ้ามันนานขนาดเนี้ย มึงช่วย drop ให้กูด้วย กูขอร้องเลยอะ โอ้ drop แล้ว สี่อัน โอเค โอเค ก็เอาเอาแค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปไปหา End City แล้วดีกว่าไป เหมือนจะเป็นเกราะเกราะเกราะ อันนี้มันจะปาได้แฮะ โอ้ไม่อยากปาเลยอ่ะ ไม่อยากปาจริงๆนะ ผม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 ห่วงมากเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนั้นทางกลับเหรอ เราเจอทางกลับแล้วเหรอ เนี่ย เนี่ยทางกลับ เฮ้ย ผมคิดว่าผมผมจะหาอันเนี้ยยากกว่านี้เว้ย เฮ้ย ผมเจอทางกลับแล้วว่ะ แปลว่าอะไรรู้ป่ะ แปลว่าเดี๋ยวตอนเราได้ของแล้วครับ เราจะมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตีมังกรเนี่ย โอเคนะ แต่ว่าอันนั้นคือเราต้องได้ของจาก End City ให้ครบก่อนนะ โอเค เหมือนจะพอกระโดดได้อยู่ เหมือนจะพอกระโดดได้อยู่ ฮึบ อุ้ยกี่บล็อกวะเนี่ย จะกระโดดได้ไหมเนี่ย ไม่อยากเสี่ยงเลยอะไม่อยากใช้ Ender Pearl เลยอะ Ender Pearl อ่ะพร้อมนะ ฮึบ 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 อ้าวกูตกกูตก ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ my god โอเว่น โอเคทุกคนตะกี้ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าตัวอย่างคลิปนี้เนาะ อันนี้เป็นการเริ่มต้นคลิปจริงๆแล้ว ก็คือจะไม่มีการตายนะ ตะกี้เป็นแค่แบบว่าสคริปต์หมดเลยนะ ตะกี้เตรียมมาหมดเลยครับ ไม่มีการตายจริงๆเลยโอเคปะมาเริ่ม เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ดีกว่า เริ่มใหม่ดีกว่า ขอทวนให้ get อีกรอบหนึ่ง คือตอนเนี้ยเราเกิดใน The End ซึ่งแน่นอนมันไม่มีทั้งต้นไม้ ไม่มีหิน ไม่มีอะไรเลยที่เรา craft ได้ และทางเดียวของเราตอนนี้คือการไปหาของใน End City และนั่นคือความทรมานที่สุดของของเราในคลิปนี้เลย ทุกคนดูเลยปะคือตอนแรกผมตอนผมเล่นอันเนี้ย ผมคิดว่ามันจะง่ายมากเลยนะ แบบเรามี End City ที่มีของ Enchant มีดาบ มีอะไรใช่ปะ แต่ตอนนี้ผมเล่นมา สามสิบ นาทีแล้วครับ ผมอัดมา สามสิบ นาทีแล้วนะ เนี่ย สามสิบ นาทีนะเว้ย ยังไม่เจออะไรเลย แล้วยังหาไม่เจอสักที ถ้าถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงหาไม่เจอกูไม่เล่นแล้วนะ มันจะเกินไปแล้ว ผมว่ามันจะเกินไปแล้ว มันจะดวงซวย <gasps> โอ้ ว้าว วิผมว่าเกมนี้มันก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาละครับ อย่างที่บอกว่านี่คือสิ่งที่เราตามหามาตลอด แต่ปัญหาตอนเนี้ยคือ กูจะไปยังไงวะเนี่ย มีเรือไหมอ่ะ เหมือนจะไม่มีเรือแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้มาหาเรือนะ ผมขอแค่ที่ขุดเลย ผมอยากได้ที่ขุดกับดาบมาก เราจะได้ฟาร์ม Ender Pearl ได้ จากการคำนวณนะครับ อ่า ตรงเนี้ยปาถึงแน่นอน อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงเนี้ยไม่ชัวร์ เดี๋ยวเราปานี่ก่อนละกัน เอาแบบที่เราชัวร์ก่อน ใช้โมเมนตัม ฮึบ นี่โมเมนตัม ความเร็วสูง โอเค โอเคมา ถ้าเราปาถึงตรงนี้ได้ ผมว่าเรามีสิทธิ์มากกว่าปาอย่างนี้เว้ย เราต้องแบบย้อยนิดนึงไหม ย้อยนิดนึงแบบว่าเล็ง อันนี้อาจจะตกตัวเรา แต่ว่าถ้ามันสักประมาณนี้ โอเค สาม สอง หนึ่ง ฮึบ ตกไหม แมวแมวโอ้ my god แล้วกูเหลือผลแล้วเหลืออันเดียว โอเคมา ไม่เป็นไร
A few moments later.
โอเคหกอันหกอันกับอ่าอันนู้น ถ้าเราปาไปถึงตรงนู้นได้อะผมว่าได้อยู่ อันนี้ลองปาเล่นๆดูนะ ไม่รู้ได้ไหมเงาโอเค ไม่ได้ ผมว่าเราต้องอ้อมว่ะ คือแบบผมไม่กล้าเสี่ยงจริงๆอ่ะ มัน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 ไกลเกินอ่ะ ถ้าเราปาให้ถึงตรงเนี้ย แล้วผมว่าไปเงี้ยง่ายมาก โอเค ไม่ยากผมว่าอันนี้ไม่ยาก เราจะเริ่มปาจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันน่าจะตก ถึง ถึงจริงด้วย แล้วก็ปางี้ เออ ชึบ ถึงไง เออ วู้โอเค เราเหลือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Ender Pearl อีกสามอันใช่ไหม ซึ่งใดๆเลยอ่ะ ข้างในมันจะมีพวก shulker box ซึ่งโคตรโคตรน่ารำคาญ โอ้เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก ไปไหนดีวะเนี่ย ไปไหนดีวะเนี่ย โอ้ shit โอ้ shit ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออปาไปนู่น โอเค ถึง โอ้เดี๋ยวนะเออไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน กินก่อนนะ ขอกินก่อนนะ เออโหแล้วกูมาสักไกลเลยชิบหาย มาอุ้ยโหดูดิ มันโหดแบบ มันโหดอ่ะ มันโหดมากอ่ะเอ๊ะเอ๊ะแต่มันมีของไง ต้องเอาของให้ได้ เปิดได้ปะเปิดกล่อง เปิดกล่องไม่ถึง ชิบหายละ เปิดกล่อง What is this อันนี้คืออะไร ของอย่างแย่อ่ะอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอ้ my god เกือบไปแล้ว เฮ้ย ผมไม่เข้าใจว่าไอ้ไอ้กล่องนั้นอะไอ้กล่องนั้นอะมันควรจะมีเกาะ คือตามปกติมันควรจะมีเกาะ มีดาบ มีที่ขุดใช่ปะผมงงมากเลยว่าทำไมมันเปิดมาแล้วเจอแต่ทองวะ แล้วคือแบบเราต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยอะเฮ้ย เราสามารถไม่เปลือง Ender Pearl ได้ป่ะโดยการที่แบบว่า ฮึบ โอเคถึง แล้วก็ฮึบอ้าวเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว คือผมแอบคิดนะ แอบคิดนะว่าจะมีสักครั้งไหมที่เราแบบเกิด <gasps> นั่นเรือปะนั่นเรือปะนั่นเรือทุกคน นั่นเรือ โอ้ my god โอ้ my god เรือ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 ผมไม่แน่ใจว่าผมจะปาถึงเรือไหมนะ อ่ะทุกคนช่วยกันคิด <laughs> ช่วยกันคิดหน่อยครับว่าผมจะเอ่อไปเกาะใหญ่ก่อนหรือว่าจะไปเรือก่อนดีซึ่งโอกาสปลาถึงนี่ค่อนข้างน้อยมันกูเอาตามใจโอเว่นแล้วกันนะ เอางี้ กูตกใจหมดเลยมันว้าลงมาข้างล่างอะ ทำไมยังว้ากลับมาข้างล่างอีกอะ เดี๋ยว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 ขึ้นไปข้างบนสิลูก เอ้ยไอ้ what ห้าอัน รอบรอบนี้ขอละ ขออย่าตายขอร้องเลยนะโอเคถือว่ารอบนี้ reset แล้วกันนะครับตะกี้ถือว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็น trailer นะเป็นแบบว่าตัวอย่างว่า คลิปนี้เราจะเจอละ โมเมนตัมโมเมนตัมโมเมนตัมแล้วป้า ถึงปะ เฮ้ยถึงว่ะขึ้นเร็วมากครับแล้วก็เปิดกล่องอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกที่ขุดที่ขุดว่ะที่ขุดว่ะโอเคโอเคโอเคเอ่อเป็นที่ขุดอุ้ย ที่ขุดโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะที่ขุดเอ่อแป๊บนึงนะ โอเคตีก่อน ตีก่อน หลบได้ไหมอันนี้คือรอดไหมยัง ยัง ตีก่อน เอ้า โอเค โอเคอันนี้คือรอดรอดปะ รอดนะอันนี้คือรอดใช่ไหม รอดนะ โอเค <laughs> กูรอดแล้ว ทุกคนดูเราได้อะไรมาได้ pickaxe มาครับในที่สุด อุ้ยกดผิด โหเกือบเกือบเกือบนึกว่าเป็นอาหาร โอเค แล้ว เราได้ pickaxe มาคือรู้ปะคือแบบว่าเราจะได้บล็อกครับผมเรียบร้อย ในนาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้นาทีที่ห้าสิบแปดครับตอนนี้ <laughs> นาทีที่ห้าสิบแปดของคลิปเราได้บล็อกเรียบร้อยหรือพูดง่ายๆความทรมานของเราไม่มีแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไปเอาปีกต่อก็สบายอีกขึ้นเยอะเลย ตืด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 ผมรู้สึกว่าอุ้ยโหแป๊บนึงนะ <laughs> มันเยอะไปไหนเนี่ย อุ้ยเชี่ยชิบหายละ ชิบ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  กินโอเควับเพิ่มเลือดก่อน อันนี้มันจะค่อยๆมาหาเราเดี๋ยว เอ้าเกือบตายโอ้เหลือหนึ่ง โอ้ตืดตืดตืดอึ๊บ โอเคผมว่าได้แล้วเราต้องเล็งตรงนู้น สาม สอง อึ๊บ มีลูกสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โอเคเฮ้ยถึงพอดีถึงพอดีคือผมเล็งไอ้บันไดไงโอเคโอเค ยาเลือดโอ้ ได้ใช้ยาเลือดสักที โอเค นี่ไง ได้ปีกแล้ววู้ โอเคโอ้ที่คุณโอ้ที่คุณ โอ้ my god โอ้ย ดาบ ดาบ เหล็กด้วย โอ้โห โอ้ protection สาม นี่แหละ นี่แหละ ผมบอกแล้วว่ามันจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเลยครับ ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนความคิดเลย เปลี่ยนความลำบากเป็นแบบความสบายเลยอะ ผมว่าเอาจริงๆ ตามปกติของเราคือครบแล้วเว้ย แต่ว่าผมอะไปลง mod ที่ทำให้ Ender Dragon มันเก่งขึ้นไง ซึ่งก็เข้าใจได้ใช่ปะเพราะว่าอุปกรณ์อะไรเรามันดีกว่าปกติใช่ไหม ก็เพราะการนี้แหละครับ ผมก็เลยบินฟาร์มได้หลาย End City เลย แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกูเจอบ่อยจัง ตอนกูอยากเจอจริงๆ มันไม่เจอ นี่ไงพี่แจ็ค โอ้ my god อุ้ยแล้วมี looting mending ด้วย โอ้โห จะอะจูจะอะจูจะจะอะจูจะจูจะ สองสามโห ผมตีไปแค่สี่ตัว ตีไปสี่ตัวได้สิบ สิบสิบกว่า Ender Pearl อ่ะ โอ้ my god นี่ไงชุดเกราะเพชร หู efficiency โฟร์ เจอแล้ว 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 ได้กลับแล้ว โอ้ น้ำตาไหล น้ำตาไหลมากเลย โอเค let's go นี่คือพร้อมแล้วครับ ผมไม่รู้ว่ามังกรเป็นไงนะ แล้วกูทิ้งดาบทำไมวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามังกรจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ แต่ว่า ต้องมาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง มา อันนี้อาจจะเป็นการจบเกมของปกตินะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ก็คือเพิ่งเข้าครึ่งเกม <laughs> โอเค สาม สอง หนึ่ง let's go Oh my god Oh my god โคตรเร็ว น่าไปเล่นกับเพื่อนมาก mod นี้ โอเคครับ มันคือ คือผมลง mod ตัวหนึ่งเว้ยทำให้แบบ Ender Dragon มันเก่งขึ้นอ่ะ เพราะว่าดูของแล้วดิ ถ้าแบบของแบบเนี้ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมตีแป๊บเดียวตายอ่ะ โอเค โอเค เหมือนเดิมไหมเรายังเล่นเหมือนเดิมปะว้าว อะไรวะน่ะ โคตรเท่เลย ยังเรายังเล่นเหมือนเดิมใช่ไหม โอเค มันทุบหัว แล้วมันวิ่งมาเราอุ้ยอุ้ยโหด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  อุ้ยเชี่ยเชี่ย โอ้ my god เกือบตาย เราก็ทุบเหมือนเดิม จะตายปะเนี่ย โอ้เกือบตายโอ้อะไรวะน่ะโอ้มันดูโหดมากเลยอ่ะ เออ หมด เรียบร้อย หมดแล้ว ไงต่อ มา เหลือแค่มังกรแล้วครับ ซึ่ง โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องหลบปะ โหดูมันพุ่งดิ ดูมันพุ่งดิ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้โดน damage แรงมาก มันกำลังจะทำอะไรสักอย่าง มันกำลังจะพุ่งใช่ไหม พุ่งใช่ไหม เดี๋ยวมันมีสองตัว อ๋อไม่ใช่ มันเป็นท่าของมันวู้โอเค ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคไม่เป็นไร เข้าไปตี โอ้ my god อ้าว โอเค ลง ลงใช่ไหมหืมหืมหืมลงเหรอ โอเค จะตายแล้ว อันนี้ต้องถอย อันนี้ต้องถอย ว้าวว้าว โอเค ขึ้นขึ้นบล็อก โอเค รอดอยู่ อะไรอ่ะ อุ้ยอะไรวะน่ะโหดมาก โอ้โหเดี๋ยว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 อุ้ย อันนี้ อันนี้มันเท่เกินนะผมว่ามันเท่เกิน เฮ้ย สุดท้ายแล้วปะสุดท้ายแล้วปะท้ายแล้วปะสุดท้ายแล้วปะสุดท้ายแล้วปะโอเค จบ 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 จบใช่ไหม ไม่มี phase สองใช่ไหม ใช่ไหม ขอร้องละไอไอ mod แบบนี้ไม่ชอบมี phase สอง จบใช่ไหม จบจบเถอะ จบเถอะกูขอละ ทำไมมันไม่ตายอ่ะ คือเราต้องเข้าไปแทงมันอีกทีเหรอ เข้าใจถูกปะเราต้องเข้าไป finish มันเหรอ อ่ะลองดู เออ อ๋อ เป็นอย่างนี้ เราต้องเข้าไป finish มัน โอ้ เหมือนแบบ <laughs> เหมือนแบบยก ยกทุกอย่างไปจากอกอะไรเงี้ย โอ้ my god โอ้ย เรียบร้อย ได้ไข่มังกรมาแล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปครับ เราจะไปแตะหญ้ากัน แต่ว่าก่อนจะแตะหญ้าใน Minecraft ปกติอ่ะ คือเราจะต้องแบบว่าอยู่โลกปกติใช่ไหม แล้วไป Nether ค่อยมา The End ซึ่งคลิปนี้ก็เช่นกันครับ เดี๋ยวเราจะไป The End ก่อน เราอยู่ใน The End ใช่ไหม เราจะไป Nether ก่อน แล้วพอถึง Nether ปุ๊บ เราค่อยหาทางแบบว่ากลับไปโลกปกตินะโอเค สิบอันปุ๊บ ไป ไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Nether ดีกว่า อุ๊อุ๊เปลี่ยนเป็น เอ้ย ไม่สิ เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีแดง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเว้ย เพราะว่าคือจริงๆอ่ะ เราต้องการแค่ gravel เอา gravel มาทำเป็น flint and steel เพราะเรามีเหล็กอยู่แล้วใช่ปะซึ่งเผลอๆเราอาจจะเจอ gravel จากตรงนี้เลยก็ได้ เจอแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไปไหนไกลมากครับ เจอ gravel แล้ว โอ้ my god อ้าว อ้าว อ๋อ นี่ไง แล้วก็แบบ นี่ เอ้ย flint steel กลับ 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 Lady and Gentleman ครับ ได้เวลา กลับสู่ยากเง่า ลากเง่า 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 ของเรากันครับผม <sighs> กลับสู่รากเหง้า รากเหง้า อ่าฮ่ามันก็เกิดในถ้ำแฮวัด
I am down.
ไม่ถึงเกิดในถ้ำแล้วเนี่ย โอ้ย แต่ก็ แต่ ก็ยังดีนะ
Don't feel so sure, 'cause I can change my mind
เกิดในถ้ำแล้วก็ขุดขึ้นไปได้ หูดิ จบ เกมแล้วแต่เพิ่งขึ้นคำว่า
and be the bad guy.
Stone Age อะ เสียงสว่างปลายอุโมงค์ โอ้โห สีเขียว โอ้ my god สีเขียว โอ้ my god
Bring me back to life.
โอ้โห ผมไม่คิดถึงต้นไบโอมนี้มันนานขนาดนี้นะ
And I am yours till I run.
ปรบมือ คือมันไม่ได้
Don't ask me why.
ยากหรอก แต่มันแบบฝึกความอดทนมากเลย เพราะว่าเราเริ่มจากไม่มีอะไรเลย
That's what I do.
แล้วแบบผมก็เกลียด Enderman อยู่แล้วด้วยไง
Always have done. You can
มาครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ขอจบคลิปนี้ด้วย
You can change me. You're in that place. It's such a waste. Look what you have done. I got away. I couldn't stay. I got a taste of all I ever wanted. It's too late. You can change me. You can change me.